ถึงแล้ว Jacook แคมป์สวนผึ้ง
อุ้ยมีข้าวขายด้วยนี่
ฮัลโหล <laughs> คางอยู่ใต้แมสเลยค่ะคางอยู่ใต้แมสเลย
แมสอยู่ใต้คาง
หน้าพร้อมนอน
แมสอยู่ใต้คางเลยค่ะคางอยู่ใต้แมสอยู่ตรงไหนวะเจ๊ยบ
เอายังไงดี
ตรงนี้ก็จะเป็นลานร้อนแต่ตอนเย็นสวย ตอนเย็นกลางตรงนี้จะสวยกว่าลานหิน เป็นลานหินใหญ่ ลานค่อนข้างกว้างขวาง เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำเดี๋ยวพาไปดูลานก่อนห้องน้ำแบบสวยมาก เฮ้ยเด็กคนนี้น่าคุ้นๆนะ น้องมายังไงคะ พ่อแม่ไปไหนคะเนี่ย
พ่อแม่ถ่ายรูปหนูอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ ชอบไหมที่นี่ ชอบไหมคะ นี่เดินมาทำอะไรครับ
เดินมาที่ค่ะ
เป็นลานที่ติดน้ำ แต่น้ำนิ่งมากเล่นไม่ได้ น่าจะเป็น ไม่ใช่แม่น้ำ น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำไหม หรือว่าเขื่อน มีร้านค้า สั่งข้าวได้ พอเย็นๆแล้วไม่ร้อนแล้วบรรยากาศดี วันนี้คนเยอะ ทางนี้เป็นลานหิน แล้วก็ลานหญ้าใหญ่ ลานหินจะร่ม จุดล้างจาน พอตกเย็นแล้วลานไหนก็สวยหมดเลย เมื่อกี้ตอนมาร้อน ลานหญ้าก็สวย เป็นลานที่ติดเขาภูเขาล้อมรอบหมดเลย เอารถมา drop ลงของได้เลยนะคะ แล้วก็เอากลับขึ้นไปที่ลานจอด ลานจอดกว้างขวางมาก จอดรถได้เยอะเลย อันนี้เป็นขึ้นไปลานจอด ไปดูห้องน้ำกัน ตอนแรกมานึกว่าห้องน้ำเป็นบ้านให้พัก แต่จริงๆเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลย ทรงแบบทำเป็นบ้านเลย
ห้องน้ำผู้สี
ห้องไหนก็ได้หรือเปล่า
ห้องผู้ชาย
หรือว่าห้องที่
มีทั้งหมดเก้าห้อง สวย พาเข้าไปดู นี่ ก็เป็นห้องอาบน้ำ แล้วก็ห้องน้ำ มีไดร์เป่าผม มี เข้านี่ก่อนก็ได้ไหม อ๋อ ออกมาแล้วเหรอคะ
เข้าไหมคะ
เข้าเข้าเลยค่ะ
เปิดไฟหน่อย
สวยเนาะ ไม่เคยเจอแคมป์ไหนห้องน้ำทำเป็นแบบนี้เลย ไอเดียดีมาก ร้านนี้ราคาเท่าไหร่นะปอง
ไม่อยู่
เหมือนเดิม
<laughs> ทำไมเอาเหมือนเดิมดิ Action ร้านนี้เท่าไหร่นะคะ
ครับ
ร้านนี้เท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบแต่ว่าช่วงนี้เขาเป็นช่วงโปรโมชั่นเหลือแค่สองร้อย
ตอนนี้ โอเค ได้น้ำแข็งฟรีในเฉพาะช่วงนี้
แล้วก็ มีน้ำแข็งให้ฟรีด้วย
ถึงตอนสิ้นปี
ยังไงเดี๋ยวลองเข้ามาดูที่เพจเขาอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ
เขาชื่อเขาชื่อเพจอะไรนะ
Jacook Basecamp ครับ
อ่า Jacook Basecamp สวนผึ้ง เราเจอเรากำลังดูอะไรอยู่นะ มดเหรอ
รังมด
เอ้ย
จริงด้วยนั่นน่ะ
ตอนนี้กำลังหาที่ ปัก ที่จะ โอ้โห โอ้ยแล้วเธอไปเขี่ยมันทำไมอ่ะ
ลงเลยอ่ะ
เห็นไหม
โอ้ย เอามาโกยใส่เต็นท์นี้นี่ <laughs>
รังมดว่ะ จริงๆด้วย
ใช่
ต้องเกิดมานี่แล้วล่ะตูนอย่างที่เธอว่า
ลานใหญ่มาก
หวยต้องตรงนี้อย่างที่ว่าแล้วล่ะ
ชื่อชื่อแคมป์อะไรขออีก
Jacook Basecamp
เออ ตั้งซะยากเลย Jacook Basecamp เออสวนผึ้ง
อย่าไปตะกุย
เขาจะไปเอาขึ้นหัวไงวะโอ้โห
ขณะนี้เวลา ห้าโมง มาถึงตั้งแต่บ่าย เต็นท์แรกเริ่มแล้วค่ะ ไม่รู้รออะไร
เขาทะเลาะกับมด
เต็นท์แรกเริ่มแล้ว
เขาทะเลาะกับมดอยู่
<laughs>
เพื่อน
เธอก็ออกมาไกลๆได้ไหมอ่ะ
เพื่อนมดไม่มาก็ทะเลาะกันหมด
เออ อะไรเพื่อนอีกคนชื่อมดไม่มาก็เนี่ยเล่นมดแถวนี้ไปก่อน ไปเดินเล่นมั่งปะ แหม เด็กๆตัวแค่นี้ฝึกฝึกบล็อกแล้วนะคะ แนว
ไปแล้ว
เดี๋ยวเรามา TikTok หนึ่งคลิปเราสามคน รอแป๊บหนึ่ง เอ้ย TikTok หนึ่งคลิป
เฮ้ย TikTok TikTok
เสร็จแล้ว
นี่เต้นแค่นี้แค่นี้พอแค่นี้
แต่ไม่ เราไปทิ้งสิตรงนู้นน่ะ
แหม ลิซ่าอย่าบอกเต้นไม่เป็น
เสร็จแล้ว
เต็นท์แรก Nature Hike ขึ้นง่ายแป๊บเดียวเสร็จ
เสร็จแล้วค่ะหอม เอาไปทิ้งค่ะสาว เฮ้ย พร้อม เก็บ
เสร็จแล้ว
โอ้ ไวจริง
อยากเต้นเพลงนี้อ่ะ อยากเต้นเพลงนี้อ่ะ
นี่ก็กินกันไปหลายอย่างแล้วนะครับ ตอนนี้รอเล้ง น่ากินมาก แข่งกันแข่งกัน <laughs> เดี๋ยวยังมีหมูกระทะอีกนะ <laughs> อ๋อ อันนี้ไข่ปลาหมึก ตอนแรกตัวนึกว่ามัน โอ้ยดูดิ แมคโครมีทุกสิ่ง อันนี้แม่ครัวเรา
ใครอ่ะ
อันนี้ที่ไล่แมงวันนี่ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวนี้กินโซจูอย่างเดียวแล้ว
อืม
เมาเร็วดิ
เออพี่บอง
ไม่มีโซดาด้วย
โซจูละ
แม่เสือสาวไม่ต่าง
นี่ จากงานวันพ่อซื้อตุนตุนไว้
เดี๋ยวนี้จับอะไรมาก็เพลงก็ดัง นี่ไข่ปลาหมึกนะ
อือฮึ
แต่ไข่ปลาหมึกอ่ะจริงๆอาตุนชอบกินอะไรบ้างขาวๆมันอ่ะ
จะชอบกินขาวขุ่น
ไม่ขาวขาวอันนั้นอ่ะ
ขาวขาวใสเหรอ
ขาวอันไหนอ่ะขาวเขาเรียกขาวอะไรอ่ะขาวอันเนี้ย
ขาวใสเนี่ยเหรอ
ขาวที่มันน้อยๆอ่ะเออน่ะ
จะชอบกินขาวขุ่น
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ไล่ขาวใสมันคือมันคือส่วนเดียวกันใช่ไหม
มันแต่จริงๆเขามันไม่ใช่ไข่ปลาหมึก
ตูว่ามันมันมากเลยนะจะแบบ
เออเออเออ นัดหมอเลยนะกลับไป
เออคอเลสเตอรอลโคตรสูงเลย
อืม
เนี่ยเนี่ยชอบกินอย่างเงี้ย แต่ที่ร้านอ่ะมันมีอันเนี้ยน้อย
ซีฟู้ดพอปะ ใช่ใช่
หลังที่สองกำลังจะขึ้นแล้ว
เคดี
หกโมงพอดี
ใช้เวลา เพราะว่ารีบไม่ได้เดี๋ยวไหม้
พี่บองคือเราต้องเก็บปลั๊กเข้าร่ม
มันยังไม่แดง
ตอนนี้คุณแม่ทำมาม่าให้หนูกินอยู่นะ
หรือเราถุงพลาสติกมาคลุมดิ
ติด
คะ
อะไรแม่หั่นพริก
นะปกติอย่างเงี้ย
เนาะ
ใครบอกว่าทำมาม่าแล้ว
พลาสติกดีกว่าเนาะ
ใช่
ก็รวมมาม่าด้วย
มาม่าต้องรอก่อน
นี่นะ
นี่หั่นพริก
ถ่ายมือยังไหม
ทำเล้งก่อน
อ๋อมาแล้ว
คือมันจะพอพอพอเราเข้าเกมมันก็
ไม่เอา มองแล้วสึกบอกโอ้ไม่เอา
คือเวลาเราจะหาไข่อ่ะ คือเราก็จะได้ไข่ตัวดีๆทั้งนั้นเลย
อ้าว
แต่เราก็ต้องหาไข่
เราจะทอด
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราซื้อไข่โชคดีคือพอเราเข้าเกมไปเราจะได้ไข่
เขาไม่ระวัง ขาเดี๋ยว
แล้วก็เอาไอ้
เลยใช่ปะ
น่าจะอย่าง
นั่นอะกะหล่ำอะซอย
มามาเดี๋ยวซอยกันหลับนะ
ตูนรู้แล้ว
แกอย่าเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตูน น้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่ไง
นี่ไง
อีกถุงนึง
อ๋อเออ อ๋อเหลืองั้นก็ไม่ต้องทำ แล้วของเขามันได้ไหมล่ะ
ระวังแบตหมดนะ เสร็จแล้วห้าโมงครึ่ง
ตัวนี้กลางเย็นหน่อยนะ เพราะว่า
ร้อน
เออ
แค่นั้นแหละ
แล้วก็ทำอาหารกินกันด้วยเพลินเลย
พอตกเย็นปุ๊บนะอากาศเริ่มแบบ เย็นขึ้นมาเลยอ่ะ
เริ่มมาอุณหภูมิเริ่มมาเริ่มลดแล้วครับเริ่มลดแล้วเพราะว่ามันติดเขา
ก็ดูเขาทั้งนั้นเลย
มันติดเขาเลย
แต่ตอนกลางวันก็เอาเรื่องนะอุณหภูมิสามสิบสามสิบเอ็ดสามสองเลยนะ
ก็ปกติเมืองเมืองลาดลีเนาะ
อันนี้ธันวา จะไม่หนาวแล้วใช่ไหม
เรื่องธรรมดาสวนผึ้ง พูดคนเดียวมันบ้า
เสร็จแล้ว คืนนี้นอนเตียงใหม่เบดเวย์เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสูงกว่าเดิม เสียบปลั๊กตลอดเวลารอไฟดูด
อ๋อเสร็จแล้วเดี๋ยวดึงออกนู่นน่ะเอาสายเข้าทางนู้น
อ๋อโอเค
หมอนพอปะวะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ดึกแล้วสบาย อากาศดีเย็น
สีมันแปลก
ไฟหัวเตียงเราไม่ต้องใช้ไอ้แบบเบิร์นแล้วเนาะเพราะมีไฟ ยู เอฟ โอแจ๋วอะ
เรามีไฟซาลาเปาไม่ใช่ไฟ
เออเหมือนกันแหละเรียกนั้นแหละเรียกได้
เออเรียกไฟ
เงาไฟนั้นออกมาแขวนดีกว่า
แม่ครัวก็ทำไม่เลิก อร่อยจัดผงชูรส
อุ้ย
ครึ่งกิโล
เด่นอุ้ยตูกูเริ่มอีกแล้ว
<laughs>
แม่จ๋าปรุงรสตัวเอง
อืม
เฮ้ยเราปรุงจากอุ้ย
แซ่บนะ
นัวมาก
อ่านะ
อุ้ย เมื่อกี้ไม่เห็นช็อตเมื่อกี้เมื่อกี้มันรัวมากเลย
โอ้โหนี่ก็ล้วงไม่แพ้กัน
ไม่เข้าใจรสชาติ
เสียไป
จน
โอ้ย
ตอนนี้อาหารเต็มโต๊ะ
เราก็ยัง เราก็ยังไม่หยุดทำอาหารกันเลย
ก็งงมากว่าไม่มีใครแตะแล้ว
ไม่ไม่เรียนกันเลยอ่ะ
อาหารตอนนี้แต่แม่ครัวกูก็ยังทำอยู่
ก็ยังออก ก็ยังออกอยู่นะฮะ
<laughs> อาหารมาเรื่อยๆได้แต่บนโต๊ะ
นี่เราต้มมาม่าก็ยังไม่ได้กินเลย
เหล่าทีโพส
ไม่มีใครได้แตะอะไรแล้ว
เหล่าทีโพส
ก็งงว่าทำถวายใคร <laughs> ซึ่งตอนนี้นะ
เราเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่
ขึ้นคอแล้ว อาหารทั้งหมดขึ้นมาอยู่ที่คอแล้ว
เก๊กออกไปข้างนอกแล้วก็บินอ่ะมันจะเป็นยังไงวะ
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวกูจะเดินแจกตามเต็นท์แล้วนะเจี๊ยบ <laughs> กูจะไปแจกเขาแล้วนะ ตอนนี้มีกุ้งอบวุ้นเส้น ซึ่งก็ยังสนุกอยู่ เดี๋ยวหมูกระทะก็กำลังจะมา
เออหมูกระทะอีกโอ้ไม่หยุดหย่อน
เหนื่อยมาก
มันจะมีอีกอันหนึ่งอ่ะที่มันเป็นแบบเนี้ยของผู้สร้างเดียวกันมั้งแต่หน้าปกมันเป็นผู้หญิงผม
กูนึกว่ามีงานบุญ อ่ะ ไหนๆเขาก็ทำมาแล้ว ก็กินไป
ตำรวจ
คืนนี้ไม่นอนนะเรากินไป
ไปเดิน
ฟ้าสีน้ำเงินไม่ได้เอามาเหรอ
เดินไปข้างนอกเลย ไป
รอแป๊บหนึ่งนะ
ยาว
เดี๋ยวมาม่ามาแล้ว
อยู่ไหนไม่รู้ต้องหา
เย
ไม่เป็นไร้ ค่ะ
She the fairy
โอ้โห ไม่จะมองเห็น
ซื้อว่ายน้ำซื้อว่ายน้ำ
ตอนเช้า เมื่อคืนไม่สะใจ ตอนเช้าทำชาบู เดี๋ยวรอเจ้าของร้านมาไล่อีกที
ก็ต้องเอาไปก่อนเลยนะ
เมื่อคืนไม่ได้ทำนะ
เออ ตอนเช้าต้องรีบหน่อย ใช่เมื่อคืนไม่ไหว
ไม่ไหวที่ไม่ใช่ง่วงนะ แบบจะอ้วกแล้ว
กินไม่ไหว ของเหลือนะ
ที่นี่เป็นไงบ้าง
ที่นี่ไม่ได้เดินดูเลย
เสียดายน้ำเนอะ ถ้ามีน้ำที่เล่นได้นะ ที่นี่จะดีมากเลย
คือน้ำมาเล่นไม่ได้มันนิ่งแล้วมันดูแบบเออ
อืมพายเรือได้
ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ แต่ว่าพายเรือเล่นได้
มันเป็นน้ำแบบ
พายเรือเล่นได้
เป็นน้ำกักอะเนอะ
แล้วก็ตอนเช้าก็จะมีหมอกนะมีหมอกลงอุณหภูมิเย็นเร็ว
อืม
จะได้เลยแต่ตอนเช้าตื่นมาถ่ายให้ไม่ทัน
จะสิบโมงแล้วอะ เต็นท์อื่นเขากลับแล้ว เต็นท์เราเริ่มทำชาบู งงเหมือนเพิ่งมา
นี่เราต้องกินให้หมดกับข้าวเก้าอย่าง เมื่อเช้ารวมสิบเอ็ดแล้วนี่
สิบเอ็ดแล้ว
สิบเอ็ดอย่างสองครอบครัว กินได้ตายไปข้าง
มาแล้วพร้อม
ของแท้
เต็มตัว มาแล้ว
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ขออีกรอบ
แต่เนี้ยเหรอ
เออ
เร็วอยู่แค่นี้
ขออีกรอบ
อ้าวเขาพายเรือได้
ขออีกรอบ ต้องต้องไม่หันหลบเลยนี่เลย เพราะงั้นเอาแว่นมันจะหาย
ใช่